ยี่รู้ว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ถึงป่าแล้วนะคะทุกคน ลองมาดูซิว่าวันนี้เราจะได้เห็ดเยอะขนาดไหนนะคะ คือช่วงนี้เห็ดมอเรลกำลังออกนะคะ แต่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็หาได้อยู่นะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 นะคะ ที่แคทเข้าป่า ครั้งที่แล้วมาหนาวมาก มีหิมะนะคะ แคทเป็นหวัดยังไม่หายเลย <laughs> ตอนนี้ยังแน่นจมูกอยู่ แต่ว่าอยากมาป่ารอไม่ไหวก็เลยมากับพี่รุ่นนะคะ ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันนะคะ นี่นะคะ ป่าเห็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ป่าก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ เดินสนุกมาก วันนี้ก็หนาวนะคะ ลมแรง โอ้โห ดูนู่นค่ะ นี่เดินถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ มาค่ะ ตัดกันนะคะ อันนี้ก็จะโตเต็มที่แล้วนะคะ ดู ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ พอดีงาม นู่นค่ะ เจออีกดอกหนึ่ง นี่ เห็นไหมเอ่ย เห็ดก็จะใหญ่นะคะ ดู ตัดขาเลย โอ้โห สวยงาม นู่นมันใช่ไหมเอ่ย นู่นนู่นนู่น โอ้โห มีเห็ดนะคะทุกคน ดู เห็ดนี้เล็กอยู่แต่ก็เก็บได้แล้วนะคะ ดู นี่ กลมมากเลย เดินไปเดินมานู่นค่ะ นี่ สีเหลืองๆนะคะ ดูค่ะ สองดอก นี่ เจอแล้วค่ะ ดูนู่นค่ะ นู่น โห อุ้ย นี่ นี่เลย โอ้โห ข้างหน้ามีอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวตัดตัวนี้ก่อน เห็ดสวยมาก สีเหลืองๆ ดูค่ะ มาค่ะ ข้างบนนั่นค่ะ สองดอก สองดอก ดู ดู อุ้ย สามดอก ดูค่ะ ทางนี้อีก ทางนี้อีก นี่ค่ะ นะคะ ตัดตรงนี้ก่อน อันนี้สองดอกนะคะ โห เห็ดเหลืองๆ สวยงาม นี่ค่ะ ดอกนี้ ดูค่ะ ใหญ่มากเลย
ใช่ก้า
โอ้โห ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใช่เปล่า
ลองทายดูสิ
โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ตัดลง ตัดต่ำหน่อย
อย่างนี้นะมันใหญ่
เบบี้ ไม่ใช่ เบบี้ดึงออกมาให้ดูหน่อยสิ มันใหญ่อะ เห็นไหม โอ้โห ใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่
เออ ตัด
เอาไปกินเนาะ แค่ขานี่ก็กินได้
ขาเนี่ยไปต้มซุป
ต้ม
เป็นซุป
ต้มแล้วกินน้ำเอานะ นี่ นี่ ขาอย่างนี้
โอ้โห ใหญ่มากเลย
อันนี้เอาไปกิน
ดูค่ะ ใหญ่ ไป โอ้ โชคดีจังเลย มองลงมาเห็นเห็ดใหญ่
มันเหลือ
ดูค่ะ ทางนู้น เห็ดใหญ่ ดูนี่ค่ะ เห็ดใหญ่ เออ ใหญ่มากเลย นี่จะได้ไม่ต้องดึงออกมา โห ดูนี่ค่ะ เดี๋ยวเดินดูทั่วๆ ก่อน นี่ค่ะ เจออีกแล้ว ดูนี่เลยค่ะ โอ้โห สวยงาม สามดอก สี่ดอก นี่เลยค่ะ โอ้โห งามมาก นี่เลยค่ะ นี่ เฮ้ย ดินออกมาด้วย นี่ ไหนดูรอบๆนี่ดูสิ ดูนี่ โห แค่จะเก็บขาเอาไปด้วยนะคะ เสียดาย ดูนี่ค่ะ ใหญ่มากเลย อ่ะ ตัดดินให้หมด นี่นะคะ
สวยนะเนี่ย
เดี๋ยว เอ้า หนีไปไหน
เนี่ย
อยากให้ตัวเองเก็บ
เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะหนักที่
เดี๋ยวมันจะหนักพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ค่ะดู เห็นดอกนี่ก็จะดำๆนะคะ แต่ก็สวยงามมากแบบอ่อนๆ โห เก็บเห็ดนี่สนุกนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะมองเห็นด้วย ไม่ใช่อยู่ใต้ดินนะคะ เห็ดนี้
เหลือง
เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง โอ้โห
โอ้นี่เขาเรียกว่าบลอนนะเนาะ
บอลแล้ว
นี่สวย มีหลายดอกนี้
หลายดอกเลยใช่ไหม
นี่
เห็ดใหญ่มากเลย สวยงาม อันนี้ปีแรกนะคะ ที่แค่เห็นมันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ คือส่วนมากแค่ก็จะไม่ค่อยมีโอกาสมาหาแบบนี้ ดูนี่ค่ะ สวยงามมากเลย มาค่ะ ไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บ พี่ลูกบอกว่าไม่อยากเก็บเพราะว่าเดี๋ยวโดนแบก มันจะหนัก พูดเล่นนะคะ
หิวข้าวแล้วเด้เนี่ย หิวข้าวหิวข้าว
สวยงามมาก ชอบจังเลย ดู นี่ค่ะ ดอกนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย โอ้โห แสงแดด ดูค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ปิดด้วย ใบแห้งโอ้โหเป็นช่อเลย อุ้ย
มีดยาวอย่างนี้แหละ
5 ดอกสวยงาม มามามาตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีก อีก2 ดอกค่ะทุกคน มาเก็บดอกนี้กัน
นี่ทางนี้
โอ้โห
นี่
ชอบมากเลย
คราวนี้รู้ละเห็ดมันชอบอย่างนี้เห็ดนี้
มามามา ดู ไม่เห็นดอกนี้ป่ะ
เห็นหมด
เห็น มาค่ะ ดอกนี้ โอ้โห
ดูดีๆนะเดี๋ยวเหยียบ
เพราะว่ามันปิดด้วย ใบแห้ง ใบสนแห้ง นี่ค่ะ
อู้สองดอก
โห นี่ต้องก้มลงแบบต่ำๆเลยนะคะดูดีๆเลย เก็บแล้วเหรอทางเนี้ย
ยัง
โอ้นู่นนู่นนู่น นู่น โอ้โห แบบยากเลยนะคะเนี่ยดู
เห็ดบลอน
นู่นนู่นตรงนี้อีกตรงนี้อีก เยอะนะคะเนี่ย นี่ อ๋อถ้าใครเห็นเห็ดบอกแคทด้วยนะคะ <laughs> บางครั้งแคทกลับไปดูวิดีโอ เห็นถ่ายได้เห็ดอยู่แต่แคทไม่เห็น ผ่านไปเลย มาอุ้ยนู่นนู่นนู่น นู่น เห็นไหมเอ่ย นี่ ตรงนี้อีกดอกนึง โอ้โห เห็นแค่นิดเดียว เอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย ดูนี่ นี่ อันนี้เป็นช่อดู สวยจังเลยดู นี่ดูสิ นี่ สวยงามมากเลย นี่ ตัดเลย นี่นะคะ ดู มาค่ะ ตรงนี้อีก ที่แคทอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ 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 ข้างในนี่ เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้ดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ย <laughs> เกือบ สิ นี่ค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ สองดอก โอ้ เป็นคู่ เป็นคู่เนาะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ดู ดูค่ะทุกคน นี่ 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 ใหญ่มากเลย นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้อีก โอ้โห ดูดอกนี้ค่ะ นี่ ข้างบนก็จะเริ่มแก่แล้วนะคะ แต่ก็ใช้ได้ ถ้าหากว่าเราเก็บไปแก่เกินเราก็เอาไปตากได้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ใหญ่มากเลย โอ้ ทุกคน ดูดอกนี้ โอ้โห แคทไม่นึกว่าอันนี้จะเป็นเห็ดมอเรลนะคะ ดูค่ะ ดู ใหญ่มาก โอ้โห ทำไมใหญ่อย่างเงี้ย ดูนี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย ดู มาค่ะ ตัดค่ะ นี่ โอ้โห นี่ดูรอบๆ ดูสิ ดูนู่น
ข้างหลังนั่นน่ะ
ไหน
ข้างหลัง
ข้างหลังเดี๋ยวดูดอกนี้ก่อน ดอกนี้พี่ลุงไม่เห็นใช่ไหม พี่ลุงเห็นดอกนี้ป่ะ ฮะ พี่ลุก ไม่ได้ยินละฟังเพลง โอ้โห นี่ค่ะ ใหญ่มาก มาพี่ลูกบอกข้างหลัง
ดอกหนึ่งอยู่เนี่ย
นี่ โห วันนี้ แจ็คพอต แคทเก็บเห็ดมา10 กว่าปีนะคะเห็ด ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่แคทเห็น เห็ดบลอนด์ ดูนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย ซ่อนอยู่ใต้ หญ้า โอ้โห ดูดอกนี้แห้งไปแล้วนะคะดู แห้งไปเลย อุ้ยนุ่นนุ่นนุ่น มีอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ยังไม่แห้งนะคะดู นี่ นี่ นู่นค่ะทุกคน เห็นแต่ไกลเลยค่ะดู อาจจะมองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวแค่ซูมให้ดูกัน นี่เห็นไหมเอ่ย อยู่ไกลเลย ดูมันค่ะ โอ้โห สองดอก ดอกนี้ดอกหนึ่ง แล้วก็ดูทางขวามือตรงนี้ดอกหนึ่ง มาซูมให้ดู นี่ โอ้โห นี่ โห ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้โห มาตรงนี้อีก นี่เลยค่ะ สองดอก โอ้โห นี่ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ไหนดูซิ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
โอ้โห
ดูนี่
อย่าง
ดูนี่
อย่างนี้เดี๋ยวเลื่อนขั้นให้เลย เดี๋ยวเลื่อนขั้นให้เลยนะ
ไม่ต้องเลื่อนหรอกได้แล้วตำแหน่ง
อยากได้ตำแหน่งอะไรอ่ะ
ตำแหน่งเก็บเห็ดได้แล้วจ้ะ
เหรอ
อันนี้ของพี่ลูกนะคะไหนดูสิ
นี่
<laughs>
ยังเห็นรูข้างล่างอยู่ ยังอยู่ยังเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูของแคท ดูนี่ค่ะ
โอ้ยเทนี่มันเดี๋ยวมันเสียนะนี่
โอ้โห
นี่เหมือนกันเนาะสองดอก นี่
<laughs> มีอีกดอกหนึ่ง แต่ว่ามันไม่คล้ายหรอก ยี่รู้ว่าที่รักเก็บติดๆกับอันนี้เลยยี่หาไปหามาไม่เห็น
นี่ อืม อืม
โอ้โห
ถ้าเทเนี่ยมันจะแตกไม่เทหรอก
โอ้โห
เห็ดอันนี้
ใครเนี่ยเก็บเก่งจังเลยอะ
เห็ดอันนี้มันจะครันชี่กว่านะ
อืมใช่ มันกรอบกว่านะคะ
ฝีมืออ้ายเองน้องเอ้ย
เทใส่ใช่ไหม
หล่าเอ้ย
เทใส่ถังเทใส่ตะกร้าใช่ไหม
อืม
ฝีมือเทใส่ตะกร้า
บอกฝีมือซ้อนี่แล้ว
นี่ โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ